ทุนชาวญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ นายสมชัย หาญหิรัญอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ.ได้กล่าวภายหลังการลงนามความร่วมมือกับจังหวัดเอฮิเมะประเทศญี่ปุ่นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและยกระดับอุตสาหกรรมกลุ่ม S-Curve ว่าการลงนามครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SME ของไทยได้รับองค์ความรู้ในการบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากญี่ปุ่นและยังช่วยให้เกิดการรวมกลุ่มการลงทุนนะคะที่สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ซึ่งล่าสุดมีกลุ่มอุตสาหกรรมจากจังหวัดเอฮิเมะเข้ามาลงทุนในไทยแล้ว 15 บริษัท เช่นอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป พลาสติก และเครื่องจักรกลการเกษตร คิดเป็นเม็ดเงินลงทุนรวมกว่า 500 ล้านบาท รวมถึงยังมีผู้ประกอบการอีก 9 บริษัทสนใจเข้าร่วมการจับคู่ทางธุรกิจ โดยพบว่าในปี 2557 การลงทุนของผู้ประกอบการญี่ปุ่นในไทยมีมูลค่ากว่า 150,000 ล้านบาท หรือคิดเป็น40%ของยอดการลงทุนจากต่างประเทศ ด้านนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมระบุว่าแม้ขณะนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นจะยังฟื้นตัวไม่เต็มที่แต่ผู้ประกอบการญี่ปุ่นยังต้องการที่จะลงทุนนอกประเทศโดยเฉพาะภูมิภาคอาเซียนที่มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูงเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นไทยจึงได้ประโยชน์อย่างมากจากการเป็นศูนย์กลางของอาเซียนและเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตสูง ขณะที่นายโตกิฮิโร่ นากามุระผู้ว่าราชการจังหวัดเอฮิเมะยอมรับนะคะว่านอกจากประเทศไทยญี่ปุ่นยังให้ความสนใจที่จะลงทุนในอินโดนีเซียและเวียดนามด้วยซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่โดยนอกจากความร่วมมือด้านเศรษฐกิจในอนาคตญี่ปุ่นอาจขยายความร่วมมือกับไทยด้านวิชาการในอุตสาหกรรมพื้นฐานที่ญี่ปุ่นมีความเชี่ยวชาญสูงเช่นอุตสาหกรรมการต่อเรือและปิโตรเลียมค่ะ